สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Thai New Podcast รายการที่จะพาคุณเจาะลึกทุกประเด็นร้อนของการเมืองและเศรษฐกิจไทยอย่างไม่เกรงใจใคร วันนี้เรามีเรื่องที่กำลังสะเทือนทั้งประเทศ จากการเปิดเผยของช่องรวมหัวทีวี ที่วิพากษ์วิจารณ์อย่างดุเดือดถึง รัฐบาลของนายกรัฐมนตรีอนุทิน ชาญวีรกูล กับภาวะเศรษฐกิจที่ตกต่ำสุดขีด จี ดี พี ไตรมาส สุดท้ายอาจเหลือเพียง ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น นะฮะไม่เพียงเท่านั้น ยังมีประเด็นคอร์รัปชันระดับสูง เงินสีเทา และแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่เชื่อมโยงถึงนักการเมืองบางคนทำให้สังคมตั้งคำถามว่ารัฐบาลนี้ยังควบคุมประเทศได้จริงหรือไม่ ขณะที่คนไทยจำนวนมากยังถูกหลอกและถูกขังในฐานะปฏิบัติการหลอกลวงที่กัมพูชาแต่รัฐบาลกลับนิ่งเฉย เรื่องนี้ไม่ใช่แค่ความล้มเหลวทางนโยบาย แต่คือบททดสอบของสภาประชาชน ติดตามไปพร้อมกันในตอนนี้ของ Thai New Podcast และอย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดทุกความจริงที่เราจะเปิดเผยก่อนใคร
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกข้อมูลที่เราสนใจกันนะครับ วันนี้เรามีบทสนทนาที่เอ่อต้องบอกว่าเข้มข้นมาก จากรายการถามได้จันทร์ที่ออกอากาศไปเมื่อ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
ค่ะ เป็นการวิพากษ์วิจารณ์สถานการณ์การเมืองเศรษฐกิจไทยณตอนนั้นเลยแบบตรงไปตรงมามาก โดยเฉพาะการทำงานของรัฐบาลชุดปัจจุบัน ซึ่งมีคุณบุญวียมจินดาจากพรรครวมใจไทยเป็นแขกหลักค่ะ
ใช่ครับ ประเด็นที่หยิบมาคุยกันในรายการวันนั้นนี่แบบว่าหนักหน่วงพอสมควรเลยนะคะ เป้าหมายของเราวันนี้ก็คือกลั่นกรองเอาเฉพาะแก่นความคิดความกังวลหลักๆ ที่คุณบุญวีกับคนอื่นๆ เขาสะท้อนออกมา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องปากท้อง ความมั่นคงทางเศรษฐกิจ หรือว่าเอ่อความโปร่งใสของนักการเมือง กลุ่มอิทธิพลต่างๆ แล้วก็ประสิทธิภาพรัฐบาล โดยเราจะอิงจากเนื้อหาที่ได้มาเป็นหลักนะคะ จะได้เห็นภาพรวมว่าเขาวิจารณ์ เรียกร้องอะไรกันบ้างในวันนั้น
น่าสนใจมากค่ะ งั้นเราเริ่มกันเลยดีกว่า ประเด็นแรกนี้รู้สึกจะร้อนแรงสุดๆเลย เรื่อง เอ่อ สสชช้างใช่ไหมคะ ที่โดนกล่าวหาว่าเป็นสแกมเมอร์รายใหญ่ ทรัพย์สินมหาศาล เรื่องนี้มันยังไงครับในบทสนทนาค่ะ เรื่องสสชช้างเนี่ย ทางรายการเขาใช้เปิดประเด็นเรื่องความซื่อตรงทางการเมืองเลยค่ะ คือในบทสนทนาเขาพูดถึงที่คุณธรรมนัสออกมาพูด ประมาณว่าเอ่ออย่าไปสนอดีตสสคนนี้ แต่คุณบุญวีก็โต้แย้งชัดเจนเลยค่ะว่าแบบพฤติกรรมในอดีตนี่แหละ มันสะท้อนปัจจุบันอนาคตได้เลย คนที่มีประวัติโยงใยกับเรื่องเทาๆผิดกฎหมาย ไม่ควรเลยที่จะมีที่ยืนในสภา ซึ่งมันควรจะเป็นที่ของคนที่มีคุณธรรม จริยธรรมอะค่ะ การปล่อยให้คนแบบนี้เข้ามาได้ มันกระทบความเชื่อมั่นในระบบรัฐสภาเต็มๆเลย
อ๋อครับ แล้วการโยงไปเรื่องเงินสีเทานี่ก็น่าสนใจนะ ในบทสนทนาดูจะกังวลเรื่องนี้มากเลย
ใช่ค่ะ กังวลมากจริง ๆ คำว่าเงินสีเทาในที่นี้ก็คือเงินทุนจากแหล่งที่ไม่โปร่งใสอาจจะผิดกฎหมาย คุณบุญวีเขากังวลว่าเงินพวกนี้กำลังแทรกซึมเข้ามาในระบบการเมืองแบบน่ากลัวเลย ไม่ใช่แค่สสคนเดียว แต่มันเป็นภาพใหญ่กว่านั้น คือนักการเมืองสีเทาข้าราชการสีเทาที่อาจจะใช้เงินพวกนี้ซื้ออิทธิพล บิดเบือนกระบวนการยุติธรรม
โอ้โห
หรืออาจจะถึงขั้นปิดปากสื่อ ปิดปากคนเห็นต่างไปเลยก็ได้ มีการตั้งข้อสังเกตด้วยว่า เงินพวกนี้อาจจะถูกเอามาใช้ในการเลือกตั้งครั้งหน้าอีก
ครับ
เพื่อรักษาอำนาจหรือขยายอิทธิพล ตัวอย่างที่เขายกมาก็คือแคสจับคนจีน ยี่สิบ คนในคฤหาสน์หรูที่เชียงรายที่มองว่าเชื่อมโยงกับเครือข่ายอิทธิพลพวกนี้
โอ้โห ฟังดูเป็นเรื่องใหญ่ กระทบโครงสร้างเลยนะครับ แล้วในรายการเขาเรียกร้องอะไรบ้างไหมครับเรื่องนี้
มีการเรียกร้องตรงไปที่นายกอนุทินเลยค่ะ ให้จัดการปัญหาแก๊งคอลเซ็นเตอร์สแกมเมอร์อย่างจริงจัง เด็ดขาดไม่ต้องเกรงกลัวอิทธิพลอะไรทั้งนั้น เพราะมองว่าปัญหามันลุกลามกระทบชาวบ้านโดยตรง มีอ้างข้อมูลที่คุณชูวิทย์หรือบิ๊กโจ๊กพลตำรวจสุรเชษฐ์แล้วก็คุณอัจฉริยะเคยออกมาเปิดโปงเรื่องสสชช้าง
ครับ ใช่ใช่
กับความเชื่อมโยงเว็บพนัน แล้วก็มีข้อสงสัยว่าอาจจะมีตำรวจบางส่วนเข้าไปช่วยด้วยหรือเปล่า ทั้งหมดนี้เลยทำให้เกิดคำถามแรงๆในรายการว่า ประเทศไทยกำลังจะเป็นกัมพูชาสองหรือเปล่า คือกลายเป็นศูนย์กลางอาชญากรรมไซเบอร์กลุ่มทุนสีเทาไปซะเอง
คำว่ากัมพูชาสองนี่ ฟังแล้วเออรู้สึกกังวลรุนแรงจริง ๆ นะครับ แล้วเรื่องคนไทยที่ตกเป็นเหยื่อในต่างแดนล่ะ มีพูดถึงไหม
พูดถึงละเอียดเลยค่ะ แล้วก็น่าสะเทือนใจมาก บทสนทนาเชื่อมโยงเรื่องอิทธิพลสีเทานี้ กับชะตากรรมคนไทยเยอะมาก ที่โดนหลอกไปทำงาน หรือติดอยู่ในแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่ปอยเปตกัมพูชา มีการยกตัวอย่างเคสผู้หญิงไทยคนหนึ่ง ที่เอ่อถูกโยนลงมาจากตึกชั้น สาม บาดเจ็บสาหัส
โอ้
ซึ่งมันสะท้อนความโหดร้ายอันตรายที่คนไทยพวกนั้นเจออยู่ มีการเรียกร้องหนักแน่นเลยค่ะ ให้รัฐบาลไทยไม่ใช่แค่กตนะคะ แต่คือตัวนายกเองต้องเข้ามาดูแลช่วยเหลือจริงจัง ไม่ใช่ปล่อยไปตามยถากรรม มีเปรียบเทียบกับเกาหลีใต้ที่เขาปกป้องพลเมืองเขาเต็มที่ในต่างแดน
อืม ครับ
แล้วก็ตั้งคำถามว่ารัฐบาลไทยรู้ไหมว่าพวกเขาทุกข์ร้อนแค่ไหน แล้วทำอะไรไปบ้าง บทสนทนาอ้างตัวเลขว่าอาจจะมีคนไทยติดอยู่ที่นั่นถึง สองถึงสามพัน คนเลยนะคะ
โห สองสามพันคน
ค่ะ ซึ่งถ้าจริงนี่คือวิกฤตด้านมนุษยธรรมที่ร้ายแรงมาก
ฟังแล้วน่าห่วงจริง ๆ ครับเอ่อจากเรื่องความไม่โปร่งใสทางการเมือง อาชญากรรมข้ามชาติที่เราคุยกันเนี่ย มันก็ดูจะกระทบเป็นลูกโซ่มาถึงเรื่องความเชื่อมั่น ความกังวลด้านเศรษฐกิจด้วยนะ ซึ่งเป็นอีกประเด็นใหญ่ที่รายการนี้ให้ความสำคัญมาก
ถูกต้องเลยค่ะ สองเรื่องนี้มันโยงกันแยกไม่ออกเลย ในบทสนทนาถึงกับอ้างคำพูดรมวคลังตอนนั้นเลย คุณเอกนิติ นิติธรรมประภาน ที่ออกมาเตือนด้วยคำแรงมากว่า เศรษฐกิจไทยกำลังขับรถดิ่งเหว
ขับรถดิ่งเหว
ค่ะ ซึ่งไม่ใช่คำที่เราจะได้ยินจากรมวคลังบ่อยๆนะคะ
ใช่ครับ
มันสะท้อนภาวะวิกฤตในมุมมองของคนดูแลนโยบายการคลังโดยตรงเลย แล้วก็ยังคาดการณ์ จี ดี พี ไตรมาส สี่ ปี หกแปด ตคถึงทค ว่าอาจจะโตแค่ ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเอง
ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์โอ้โห
ค่ะ ต่ำมากจนน่าใจหาย
แล้วในบทสนทนาเขาลงรายละเอียดไหมครับว่าสัญญาณอันตรายอะไรที่ทำไมต้องใช้คำแรงขนาดนี้
มีชี้ไปที่ตัวชี้วัดเศรษฐกิจหลายตัวที่น่าห่วงค่ะ ตัวเลขที่หยิบมาพูดก็คือหนี้ครัวเรือนที่พุ่งสูงเกือบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ของ จี ดี พี แล้ว
เก็บร้อยเปอร์เซ็นต์
ใช่ค่ะ คือภาระหนี้สินของคนทั่วไปมันหนักมาก แล้วก็หนี้สาธารณะที่ก็ใกล้จะแตะเพดาน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ของ จี ดี พี เข้าไปทุกที ภาวะหนี้ท่วมแบบนี้ทั้งระดับครัวเรือน ระดับประเทศ บทสนทนามองว่านี่คือปัจจัยสำคัญที่ทำให้เศรษฐกิจไทยจะฟื้นยากมากๆ
อืม
เพราะกำลังซื้อในประเทศก็หด งบรัฐก็มีจำกัดในการจะไปกระตุ้นเศรษฐกิจ
แล้วมีการเปรียบเทียบให้เห็นภาพความเดือดร้อนไหมครับ
มีค่ะ มีการเปรียบเทียบที่แบบว่าค่อนข้างเสียดสีเหมือนกัน คือยกตัวอย่างความเดือดร้อนคนธรรมดา เช่น ค้างค่าไฟแค่สองวันก็โดนตัดไฟแล้ว
อือหือ
สะท้อนว่าไม่มีการอาลุ้มอล่วยให้คนหาเช้ากินค่ำเลย แต่ในขณะเดียวกันคนในรายการเขามองว่ารัฐดูเหมือนจะผ่อนปรนหรืออาจจะมองไม่เห็นปัญหาจากกลุ่มธุรกิจสีเทา หรือการเข้ามาของต่างชาติบางกลุ่มที่อาจจะไม่ได้สร้างประโยชน์ให้คนไทยส่วนใหญ่จริงๆ มันก็เลยเกิดคำถามเรื่องความยุติธรรม การจัดลำดับความสำคัญในการแก้ปัญหาของรัฐบาลนะคะ
ครับ และพวกนโยบายช่วยเหลือประชาชนล่ะครับ อย่างคนละครึ่งที่เคยทำมีพูดถึงไหม
มีพูดถึงค่ะ แต่เป็นการพูดเชิงวิจารณ์นโยบายการเงินการคลังโดยรวมของรัฐบาลมากกว่า ที่ถูกมองว่าเอื้อให้เกิดหนี้ในวงกว้าง แทนที่จะแก้ที่ต้นเหตุ ส่วนมาตรการอย่างคนละครึ่งเนี่ย ถึงจะยอมรับว่าช่วยบรรเทาความเดือดร้อนเฉพาะหน้าได้บ้าง แต่มันก็เหมือนยาแก้ปวดไม่ได้รักษาโรค เมื่อเทียบกับขนาดปัญหาความยากจนจริงๆ ซึ่งในรายการถึงกับประเมินว่าอาจจะมีคนไทยที่เข้าข่ายยากจนอยู่มากถึง สี่สิบ กว่าล้านคน
สี่สิบ ล้านคน
ค่ะ ตัวเลขนี้อาจจะดูสูงนะคะ แต่มันสะท้อนความรู้สึกของผู้พูดว่าปัญหามันใหญ่เกินกว่ามาตรการประเดี๋ยวประดาวจะแก้ได้
ฟังดูแล้วคำวิจารณ์ต่อประสิทธิภาพรัฐบาลในรายการนี้ค่อนข้างรุนแรง ครอบคลุมหลายมิติเลยนะ
ใช่ค่ะ ภาพรวมที่สะท้อนออกมาคือรัฐบาลชุดนี้ถูกมองว่าขาดทั้งความรู้ความสามารถจริง ๆ แล้วก็ขาดเจตจำนงทางการเมืองหรือ political will นะคะ ที่จะแก้ปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนอย่างจริงจัง ขาดความรับผิดชอบ ปล่อยปัญหาหมักหมมจนเศรษฐกิจเข้าขั้นวิกฤต ที่หนักกว่านั้นคือมีข้อกล่าวหาเรื่องทุจริตคอร์รัปชันที่แพร่หลาย ทั้งในวงราชการการเมือง มีการใช้คำว่าข้าราชการสีเทา นักการเมืองสีเทา แทะงบประมาณ ซึ่งเป็นคำที่แรงมาก สะท้อนความไม่ไว้วางใจอย่างรุนแรงเลยค่ะ
อืม ครับ จากประเด็นเรื่องประสิทธิภาพ ความซื่อตรง มันก็โยงไปถึงประเด็นสุดท้ายที่เราจะคุยกันคือ เรื่องภาวะผู้นำความรับผิดชอบ ซึ่งอันนี้ดูเหมือนรายการจะพุ่งเป้าไปที่ตัวนายกโดยตรงเลยใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ การวิจารณ์ส่วนนี้ค่อนข้างเจาะจงไปที่ตัวนายกอนุทินเลย มีการแสดงความเห็นตรงๆว่า ท่านอาจจะไม่เหมาะกับตำแหน่งผู้นำประเทศ โดยเฉพาะเมื่อเทียบกับสถานการณ์วิกฤตทั้งเศรษฐกิจทั้งเรื่องอิทธิพลสีเทาที่เราว่าไปตอนต้น ประเด็นหลักที่ยกมาคือ การขาดความเด็ดขาดในการจัดการปัญหา โดยเฉพาะเรื่องสสชช้างที่เป็นสแกมเมอร์เนี่ย ถูกมองว่านายกควรต้องแสดงท่าทีที่ชัดเจน แข็งกร้าวกว่านี้
นอกจากขาดความเด็ดขาดแล้ว มีประเด็นอื่นอีกไหมครับ ที่เกี่ยวกับตัวนายก
มีพูดถึงเรื่องคำพูดการตัดสินใจบางอย่างที่อาจจะส่งผลกระทบในวงกว้างด้วยค่ะ เช่นเคสคำพูดที่อาจจะทำให้เข้าใจผิดทางการทูต อย่างเรื่องรุกแผ่นดินกัมพูชาที่หนองจาน
อ๋อครับ
ซึ่งถึงแม้ท่านจะออกมาขอโทษแล้ว แต่มันก็ถูกหยิบมาเป็นตัวอย่างเรื่องความไม่ระวังในการสื่อสาร นอกจากนี้ก็มีการตั้งคำถามเรื่องความโปร่งใสในการดำเนินการบางอย่าง เช่นการทำ MOU ที่ดูเหมือนเป็นความลับ เรื่องแร่หายากกับสหรัฐสมัยทรัมป์
อืม
ผลประโยชน์ชาติเต็มที่
เมื่อมีข้อวิจารณ์เยอะขนาดนี้ แล้วข้อเรียกร้องให้แสดงความรับผิดชอบล่ะครับ มีอะไรบ้าง
ข้อเรียกร้องค่อนข้างชัดเจนค่ะ อย่างแรกเลยคือต้องการให้นายกแสดงภาวะผู้นำที่เข้มแข็ง เด็ดขาดกว่านี้ ในการจัดการปัญหาเร่งด่วนทั้งเรื่องสแกมเมอร์ อิทธิพลสีเทา การปกป้องดูแลคนไทยในต่างแดน แล้วก็การบริหารเศรษฐกิจอย่างรับผิดชอบ โปร่งใสตรวจสอบได้ อย่างที่สองคือเรียกร้องไปที่คุณธรรมนัสกับพรรคกล้าธรรม ซึ่งเป็นพรรคร่วมรัฐบาล และเป็นต้นสังกัดสสชช้าง ให้จัดการปัญหานี้จริงจัง ไม่ใช่ปัดว่าเป็นเรื่องอดีต
ครับผม
เพราะมันกระทบภาพลักษณ์ความน่าเชื่อถือของพรรคของรัฐบาลโดยรวม นอกจากนี้ยังมีเสียงวิจารณ์พาดพิงไปถึงรมวศึกษาธิการตอนนั้น ซึ่งมาจากพรรคกล้าธรรมเหมือนกัน เรื่องนโยบายสั่งงดกิจกรรมนักเรียนบางอย่างที่มองว่าไม่สมเหตุสมผล
อ๋อ อ๋อ มีเรื่องนั้นด้วย การวิจารณ์พรรคอื่นด้วยใช่ไหม อย่างพรรคประชาชน
ใช่ค่ะ มีวิจารณ์ไปถึงพรรคประชาชน ซึ่งได้คะแนนเสียงมากสุดในการเลือกตั้งปี หกหก ตั้ง สิบสี่ ล้านเสียงนะ
ใช่ครับ เยอะมาก
แต่กลับตัดสินใจเข้าร่วมรัฐบาล แล้วก็สนับสนุนคุณอนุทิน ซึ่งมาจากพรรคที่ได้คะแนนน้อยกว่ามากประมาณล้านเสียงเอง ให้เป็นนายกรัฐมนตรี คนในรายการเขามองว่าการตัดสินใจนี้มันขัดกับเจตนารมณ์ของคนส่วนใหญ่ที่เลือกพรรคประชาชนมา แล้วก็ทำให้เกิดคำถามถึงหลักการจุดยืนทางการเมืองของพรรคว่าสุดท้ายแล้วให้ความสำคัญกับอะไรมากกว่ากัน ระหว่างเสียงประชาชนกับสมการอำนาจการเมือง
เข้าใจเลยครับ ถือว่าเป็นการสนทนาที่วิพากษ์วิจารณ์รอบด้าน และก็เผ็ดร้อนจริง ๆ สรุปแล้วจากที่เราเจาะลึกเนื้อหาจากรายการถามได้จันทร์ครั้งนี้ ประเด็นหลักๆ ที่สะท้อนออกมาคือความกังวลอย่างยิ่งยวด ต่อหลายเรื่องพร้อมกันเลยนะครับ ทั้งความซื่อตรงทางการเมืองที่ถูกท้าทายจากอิทธิพลสีเทา สถานการณ์เศรษฐกิจที่เปราะบางจนมีคำเตือนว่าดิ่งเหว แล้วก็คำถามใหญ่ๆเรื่องภาวะผู้นำประสิทธิภาพความรับผิดชอบของรัฐบาลณเวลานั้น
ถูกต้องค่ะ มันเป็นภาพสะท้อนความกังวล ความไม่พอใจที่คุกรุ่นในสังคมช่วงนั้นเลย คำเตือนจากรมวคลังเอง เป็นสัญญาณที่น่าตกใจมาก ประกอบกับข้อกล่าวหาเรื่องอิทธิพลมืด ที่โยงใยไปถึงคนในแวดวงการเมือง ราชการ ยิ่งทำให้สถานการณ์ดูน่าเป็นห่วงมาก ข้อเรียกร้องเร่งด่วนในรายการจึงมีทั้งมิติแก้ปัญหาปากท้อง ฟื้นฟูเศรษฐกิจ แล้วก็มิติกวาดล้างทุจริต อิทธิพลผิดกฎหมาย รวมถึงการทวงถามความรับผิดชอบทางการเมืองอย่างจริงจังด้วยค่ะ
กับ และจากทั้งหมดที่เราคุยกันมานี้ ก็มีคำถามชวนคิดที่อยากจะทิ้งท้ายไว้นะครับ ซึ่งมันต่อยอดมาจากความกังวลหลักในบทสนทนานี้เลย คือเมื่อมีความกังวลชัดเจนว่าเงินสีเทา เงินผิดกฎหมาย อาจจะแทรกซึมเข้ามามีอิทธิพลเหนือระบบการเมือง บิดเบือนกระบวนการยุติธรรม ส่งผลกระทบต่อนโยบายได้ขนาดนี้ มันจะมีกลไกอะไร หรือการดำเนินการสาธารณะรูปแบบไหนบ้าง ที่พอจะช่วยสร้างความมั่นใจ หรืออย่างน้อยก็เพิ่มระดับความโปร่งใส ความรับผิดชอบในระบบการเมืองและราชการของเราได้บ้าง โดยเฉพาะเมื่อบทสนทนาก็พูดถึงการเลือกตั้งครั้งหน้าที่อาจจะมาถึงในไม่ช้าคำถามนี้คงเป็นเรื่องที่ต้องขบคิดกันต่อไปนะครับ